ปั่นจักรยานกลับบ้านนะ จากบางทรายกับอ่างศิลา ประมาณ9 กิโลเศษๆหลังจากที่มาตั้งแต่บ่าย 4 โมงเย็นนะครับ วันนี้ เอาสกอต เยโคล่ามาสกอตเยโคล่า รถโคโม โลหะแทงเง่ ตัวนี้ทำอเมริกาครับ อะไหล่ผสมกันหมดแล้ว อ่ะเดี๋ยวกลับบ้านดีกว่าครับ วันนี้วันพุธ ว้าว เสียวเหลือเกินจะทางแตก เห็นขวดลิโพตกแตกอยู่ หลบไปเมื่อกี้ไม่รู้จะโดนเศษเล็กเศษน้อยเปล่า สะพานเลียบเมืองชลบุรีนะครับ จากบางทรายมา ก็อยู่ข้างหลังสะพานนะครับ แล้วก็ข้างหน้าคือศาลารวมใจชนนะฮะไกลๆเหลืองๆไฟวิบวับวิบวับอยู่ อันนี้ปั่นสวนลมอยู่นะฮะ ลมแรงพอสมควร วันนี้วันพุธ ที่ 7 มกราคม 2558